สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA VIGO สองจุดห้า อี Smart Cab นะครับ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจัดโอน หมื่น บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงแล้วฮะ ผ่อน สี่พันเจ็ดร้อย ครับ แปดสิบสี่ งวด หรือ ห้าพันสามร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์เกียร์ธรรมดาครับ รุ่น Smart Cab แคปเปิดได้นะครับ มาพร้อมแม็กแต่งขอบ สิบแปด จัดทรงลงล้อหล่อๆเลยครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะฮะพวงมาลัย แอร์แบ็กระบบเบรก abs นะฮะภายในเป็นเบาะผ้า กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะฮะ แอร์แบ็กคู่ครับ รถสวยสภาพก็พร้อมใช้งานแล้วครับบอดี้บางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม รถก็เครื่องเกียร์ปกตินะครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อยนนทบุรี สนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า ครับ